อ่าโอเคครับผมเลือกมาแล้วนะครับ เป็นเกียร์แปดคูณสองนะครับ อ่าเป็นเกียร์แปดคูณสอง เกียร์หกแปดนะครับผมหกแปดเจ็ดเจ็ดนะครับผมเกียร์กับเครื่องมาด้วยกันนะครับผม รายการที่จะทำนะครับ รายการที่จะเปลี่ยนนะครับผมอะไหล่ตัวไหนนะครับ มาดูกัน เดี๋ยวมาดูอะไหล่เครื่องก่อนนะครับ อ่าเครื่องตัวนี้ก็จะเป็น เสื้อลายนะครับผมแต่เป็นข้อ สี่จุดสอง นะครับ ไม่ใช่ลาย สี่จุดสี่ นะครับ มันจะมีสองแบบนะครับผม รถ Ford นี่มันผสมกันได้นะครับ มาดูปลอกนะครับผม ปลอกนี้จะเป็นคลื่นระนาดนะครับ ต้องเปลี่ยนทุกตัวเลยนะครับผม เป็นตัวปลอกของ เอ อี นะครับ ที่จะเปลี่ยนให้เป็นปลอกแท้นะครับ ที่จะเปลี่ยนให้ อ่าเน้นปลอกแท้นะครับผมของ เอ อี เปลี่ยนให้นะครับ อ่ามาดูวาล์วนะครับผม นี่ครับวาล์วจะมีทั้งหมดจะมีแปดตัวนะครับผม อ่าเปลี่ยนให้ทั้งแปดตัว อ่าเจียไม่ได้นะครับผมมันบางเกินนะครับผม อ่าเหมือนคมมีดเลยไม่ได้ ลูกกระทุ้งวาล์วนะครับผม ทั้งหมดจะมีแปดตัว อ่าจะเช็คดูเปลี่ยนนะครับ ตัวไหนที่มันสึกนะครับผมที่เป็นเป็นเว้าๆนะครับผม อ่า นี่ครับหัวใจหลักสำคัญ <coughs> ก็จะมี ปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับผม เปลี่ยนแล้วก็หลอดกาแฟเฟืองขับปั๊มนะครับ เปลี่ยนนะครับ อ่าแผ่นโค้งแผ่นคาด หมดนะครับผมต้องถามลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับผม จะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนนะครับ ต้องถามลูกค้าอีกทีหนึ่งแผ่นคาดนะครับ มาดูหลอดวาล์วนะครับผม อ่าหลวมมากนะครับผม เวลาทำเครื่องใหม่แล้วน้ำมันชอบออกท่อเสียนะครับผมบางคนไม่ทำฝาบนนะครับ มันจะออกตรงขาวาล์วตัวนี้นะครับผม อ่าไหลลงมาตรงท่อไอเสียนะครับ ทำให้ ควันออกนะครับผม อ่าควันออกแล้วกินน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ ต้องเปลี่ยนหลอดนะครับผมหลวมมากเลย อ่า ได้ยินเสียงนะครับ อ่าดังกึกกึกเลย อ่าทั้งแปดตัวเลยนะครับผมเปลี่ยนหลอดวาล์ว แล้วก็ทำบาวาล์วนะครับผม อ่าทั้งแปดตัว อ่า นี่ครับจะมืดไปหน่อยนะครับผม อ่าทั้งแปดตัวเลยนะครับผม บ่าวาล์วนะครับ อ่ามาดู เราเรียนนะครับผมสภาพใช้งานก็อยู่ประมาณคงใช้งานนะครับ อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่ายังโอเคนะครับ ยังใช้ได้ มาดูข้อนะครับผม ข้อเมนนะครับผมต้องเกียร์อ่าเกียร์ข้อวางชาร์ปเมนใหม่นะครับผมวางชาร์ปใหม่ ก้านก็เกียร์นะครับผมอ่า วางชาร์ปเมนชาร์ปก้านนะครับผมทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมี ทำบาซีลข้อหลังนะครับผมเป็นร่องแล้วก็เปลี่ยนปลอก ซีลข้อหน้าข้อหลัง อ่า ตัวนี้นะครับ มาดูร่องแหวนอ่าตอนแรกกะว่าจะเปลี่ยนจะ อ่าจะเปลี่ยนเฉพาะแหวนนะครับผมอ่าลูกสูบไม่เปลี่ยนใช้ลูกเดิมแต่อัดปลอกนะครับ มาดูทีมันไม่ได้นะครับผมมาดูตัวนี้นะครับ อ่ามาดูตัวนี้อ่ามันเป็น ร่องแหวนจะหักนะครับผม อ่าร่องแหวนหัก อ่าร่องแหวนหักนะครับ มันไม่ได้นะครับ เราต้องเปลี่ยนลูกทั้งหมดสี่ลูกเลยนะครับผม เห็นไหมครับ มันขยับไม่ได้นะครับ อ่า ร่องมันลึกมากนะครับผม ไม่ได้ต้องเปลี่ยนนะครับ ต้องสี่ลูกเลย อ่า โอเคนะครับ อะไหล่เครื่องก็จะมีเปลี่ยนชาร์ปลูกสูบแหวนนะครับผมเจียวข้อ น้ำมันเครื่องประเก็นชุดใหญ่ประเก็นฝานะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวมาดูเกียร์นะครับผม โอเคครับผมมาดูอะไหล่เกียร์นะครับผม ที่จะเปลี่ยนนะครับ อะไหล่ เกียร์ลำนี้นะครับ มีปัญหาเรื่อง เกียร์หนึ่งเข้าแล้วเด้งนะครับผม อ่า เกียร์หนึ่งเข้าแล้วเด้งนะครับ เกียร์ถอยก็เด้งนะครับ อ่า ลูกค้า เอฟ ซี บอกอย่างนั้นนะครับผม อะไรที่จะเปลี่ยนนะครับ ก็จะมีเกียร์สามนะครับ หนึ่งกับสามจะอยู่ด้วยกัน อ่า หนึ่งกับสามนี่ครับ เห็นไหมครับ เฟือง อ่า ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ใช้ไปก็ไม่ ไม่เกินอาทิตย์นะครับผม มีปัญหาแน่นอน อ่า ต้องเปลี่ยน อันนี้ปัญหาหลักเลยนะครับ นี่จะเป็นเกียร์หนึ่งนะครับผม ต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนคู่เลยหนึ่งกับสามจะอยู่ด้วยกัน อ่ากำไรยังโอเคนะครับผม ยังสวยยังใช้ได้นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า เฟืองลอยนะครับผม เฟืองลอยขับเกียร์ถอยนะครับ ยังโอเค สลักโอเคนะครับผม มาดูเกียร์ถอยนะครับ อ่า ทีนี้ปัญหาที่ลูกค้า เอฟ ซี บอกให้ทำนะครับ นี่จะเป็นเกียร์ถอยนะครับผม เกียร์หนึ่งพูดไปแล้วนะครับเมื่อกี้ อ่า เกียร์หนึ่งกับสองนะครับ เอ้ย เกียร์หนึ่งกับเกียร์ถอย อ่า จะมีปัญหานะครับ ลูกค้าแจ้ง เวลาเข้าแล้วเด้งนะครับผม นี่ครับ เกียร์ถอย เด้งนะครับ อ่า แล้วก็มีเกียร์สี่ เกียร์สี่มันจะมีเฟืองบินนะครับผม นี่ครับ เห็นแล้ว ต้องเปลี่ยนนะครับ มีลูกปืน เปลี่ยนนะครับ อ่า ลูกปืนเปลี่ยนทุกตัวหลวมมากเลยนะครับ ลูกปืนปลายเพลา อ่า ปลายเกียร์ปลายเพลาประมาณนั้นนะครับ อ่า ลูกปืนเฟืองสี่ชั้นนะครับผม ลูกปืนราวสโลเปลี่ยนหมดนะครับผม อ่า นี่ครับ อ่า เฟืองเข้า low high นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวเข้า low high นะครับ ที่เป็นตำแหน่งว่าง อ่า เข้า low high มาดูครับ มันสึกไหมนะครับ ต้องถามลูกค้าก่อนนะครับผม จะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนนะครับ อ่า ราวเกียร์ สภาพคงใช้งานนะครับผม อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ยังโอเคใช้ได้นะครับ อ่า เฟืองเข้า low high ครับ ปลอกเลื่อนนะครับผม เป็นประยมตัวนี้นะครับ อ่า ยังโอเคนะครับ ยังคงใช้งานได้ปกติ ไม่เป็นไรนะครับผม ตัวไหนที่พอเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะครับ อ่า ตัวไหนที่ซ่อมได้ก็ซ่อม อ่า ประมาณนั้นนะครับผม บางจุดบางอะไรมันซ่อมไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับผม อ่า ก็จะมี ตัวนี้ด้วยนะครับผม อ่ามันจะมีรอยร้าวนะครับผมต้องเปลี่ยนนะครับผมเป็นเพลาสวมคลัตช์นะครับผม อันนี้เขาตัดต่อมานะครับ ไม่โอเคเท่าไหร่นะครับเปลี่ยนใหม่ไปเลย ตัวนึงก็อยู่ประมาณ สองพัน สองพัน ต้นๆนะครับผม ไม่แพงครับ อ่ามีลูกปืนปลายเยซี อ่าลูกปืนปลายตัวนี้นะครับผมเปลี่ยนนะครับ ก็จะมีประเก็นชุดนะครับผมแล้วก็พวกจำพวกเฟืองนะครับ อ่าก็มีแค่นี้นะครับ อะไรที่จะเปลี่ยนนะครับในสองอย่างนี้นะครับในรถคันเดียวกันนะครับ เป็นรถห้าพันหกแปดนะครับผม โอเคนะครับ